What's that now?
อะไรอีกเหรอแม่สาวน้อยไม่ชอบอากาศหนาวเหรอ
Don't like the cold? Can't stay in today.
วันนี้เราต้องออกข้างนอก กัน
We have a ritual to perform, you and I.
มีพิธี ที่ฉันและเธอจะต้องทำด้วยกัน
Here.
นี่
Wear this.
สวมนี่ไว้นะ
It belonged to my daughter.
มันเป็นของลูกสาวฉัน
Good.
ดีมาก
Today, I speak your name, girl.
วันนี้ ฉันจะเรียกขานชื่อของเธอนะหนูน้อย
But will the goddess speak it back?
ว่า แต่เทพเจ้าจะตอบรับเราหรือเปล่านะ
Normally, it would be the mother who declares.
ปกติแล้วผู้เป็นมารดาจะเป็นคน ประกาศชื่อของเธอ
If you had one.
ถ้าเธอมีแม่ นะ
The whole village would attend,
ทั้งหมู่บ้านจะเข้าร่วม
and matriarchs perform the ritual.
และแม่ที่อาจจะเป็นคนทำพิธีให้
We are outcasts.
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไร้ เผ่าก็ตาม
Even so, we keep the tribe's rituals.
ยังไงเราก็จะทำพิธีของเผ่าอยู่ดี
Otherwise, we might become like the faithless old ones,
มิฉะนั้นเราก็จะเป็นพวก ที่ไร้ศรัทธาเช่นคนยุคก่อนที่หันหลังให้กับเทพเจ้า
turned their backs on the goddess. But their wickedness doomed them.
ทว่าความชั่วร้ายได้สาปส่งพวกเขาแล้ว
To us
สำหรับ เรา
are left the splendors of creation,
สิ่งที่เหลืออยู่คือสรรพสิ่งอัน งดงาม
beasts of air,
สิ่งมีชีวิตบนฟ้า
water,
ในน้ำ
earth,
บนพื้นดิน
and steel.
และเหล็กกล้า
It is one thing to hunt a beast,
มีเพียงสิ่งเดียวที่จะล่าสัตว์ร้าย
another to hunt a machine.
ทว่ามีอีกสิ่งที่ล่า เครื่องจักร
You must be humble
เธอจะต้องถ่อม
and respect their power.
ตนและเคารพพลังของพวกมัน
I will teach you this
วันหนึ่งฉันจะสอนเธอ เอง
one day. High Matriarch Teersa.
นั่นท่านแมทริอาเทีย ซ่าหรือเปล่า
What is she doing here?
เธอมาทำอะไรตรง นี้
Does she mean to forbid the ritual?
เธอกำลังขัดขวางพิธีกรรมหรือเปล่า
No, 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 off your knees.
ไม่ต้อง ไม่ต้องลุกขึ้น เถอะ
It's nearly time.
ใกล้ถึงเวลาแล้ว
And yes,
ใช่แล้วล่ะ
you may speak to her.
นายสามารถเอ่ยชื่อกับฉันได้
Came to bless the naming.
ท่านสามารถให้พรกับชื่อ
Have not 6 months gone by since we entrusted her to you?
ได้เหรอ 6 เดือน ที่ผ่านมาเรามอบเด็กน้อยคนนี้ให้ท่านดูแล
We are outcasts.
แต่เราเป็นคนไร้เผ่าพันธุ์นะ
You by choice, and she, well...
ครับ มันเป็นทางเลือกของนายแต่ว่าเด็กน้อยคนนี้
I am a High Matriarch, Rost.
รอฉันคือผู้นำแมทริอาร์ต นะ
I bless whom I choose.
ฉันจะให้พรใคร ก็ได้ที่ฉันเลือกแล้วทางนั้น
Then you honor us.
ท่านก็ให้เกียรติกับเรา
Yes, yes, now go and be ready to declare.
จริงๆสิ ใช่ตามนั้นแหละเอาเราไปได้แล้ว
Go!
เตรียมตัวประกาศชื่อต่อทวยเทพเถอะ
All Mother, this child needs a name by which to know her,
แด่พระมาตุ ลาทั้งหลายเด็ก คนนี้ต้องการชื่อ เพื่อเรียกขาน
that your love may warm her life as the rising sun warms all the earth.
และด้วยความ เมตตาขอให้ ไออุ่นให้กับ ชีวิตของเธอเฉก เช่นแสงอาทิตย์มอบความอบอุ่นให้กับพื้นโลก
Speak her name!
เอาล่ะผู้ชื่อออกมาเลย เอลอย
And so her name is blessed.
และชื่อของเธอก็ได้รับพรนั้นแล้วล่ะ
Stop this at once!
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
What have you done?
เธอทำอะไรลงไป
I've blessed the naming of a child.
ก็แค่ให้พรเด็กน้อยคนหนึ่ง
Stubborn woman, you call that curse a child?
เจ้าคนงี่เง่าเธอเรียกคนต้องคำสาปนั้นว่าเด็กน้อยเหรอ
What did she tell you about his birth outcast?
เธอบอกอะไรแกบ้างเรื่องที่มาของเจ้าเด็กนี่
Answer!
เจ้าคนไร้เผ่าพันธุ์ตอบ มานะ
I've done only what you asked.
ฉันแค่ทำตาม ในสิ่งที่ท่านบอก
To raise it, yes.
เลี้ยงดูนะใช่
We said nothing of love.
แต่ไม่ได้บอกว่าให้รักมันสักหน่อย
Enough.
พอได้แล้ว
And you,
ส่วนเธอ
blessing its name like it was one.
ให้พรกับชื่อมัน
I know my duty to them
เฉกเช่นว่าเจ้านี่เป็นคนของนอร่าเผ่าของพวกเรา
and to you.
Without
ฉันรู้หน้าที่ของฉันที่ต้องทำเพื่อพวกเขาแล้วก็เพื่อเธอ
I'm here.
ฉันอยู่นี่ แล้ว
And wherever you go,
และไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ตาม
I will follow.
จะมีฉันอยู่เสมอ เอาละครับกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือ Horizon Zero Dawn Episode ที่ 1 ครับ มาเรามาเริ่มกันเลยฮะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันครับ 6 ปีต่อมา เอลอย เอลอยอยู่ไหน
Oh, that's a lot of berries.
โอ้ เก็บได้เยอะเลยนี่
You're quite the gatherer, aren't you, little Rost?
เธอเก็บผลไม้ได้เก่งมากเลย เอา ล่ะไปได้แล้ว
Now go and see if you can find some more, hmm?
ไปหาเพิ่มมานะ
Well done. That's a good boy.
ทำได้ดีมากเจ้าหนูน้อย
Children, come with me.
เด็กๆ มากับฉัน
She's an outcast,
เธอเป็นพวกไร้เผ่า
to be shunned.
อย่าไปยุ่งด้วย
There.
ไปกันเถอะ
Oh, come on.
มาเร็วเข้า
There.
Rost!
รอส
Down here!
ข้างล่างนี่รอส
Rost! Rost! He won't hear me.
เขาคงจะไม่ได้ยินเสียงฉัน
Some kind of
นี่มันถ้ำอะไรกันเนี่ย
cave?
เอาเลยครับ นี่คือภารกิจแรกนะครับ A Gift from the Past นะครับ
Ugh, there are rats down here.
ของขวัญจากอดีต แล้วก็ดูเหมือนว่าฉากเริ่มต้นจะทำให้เราได้เห็นนะครับว่าอลอยนั้นมีปมปัญหายังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็พลัดตกลงมาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจกันนะครับว่าถ้ำแห่งนี้จะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ โอ้โห มีค้างคาวโผล่มาด้วยคุณผู้ชมแม่ ต้องบอกว่าเกมนี้นะครับ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ภาพสวยมากๆเลยฮะ
Looks tight, but I can get through.
ดูแคบชะมัดเลยแต่ฉันน่าจะผ่านไปได้ ตรงนี้มีถ้ำให้เราลอดอยู่นะฮะ โอ้โห เรียกได้ ว่าแสงเงา
This must be a ruin of the metal world.
งดงามเลยครับ ที่นี่จะต้องเป็นซากปรักหักพังจากโลก Metal World แน่
One of the old places.
แม่ดูเหมือนจะเป็นยุคเราเลยนะครับคุณผู้ชมดูจากซากแล้วเนี่ย แม่ยังกะการทดลองของ Resident Evil ฮะ <laughs> ยังอินอยู่ครับยังอินอยู่ มาเราก็สำรวจต่อไปครับ ผมก็ค่อยๆวิ่งวนไปนะฮะ ตรงนี้มันเป็นน้ำขังอยู่นะฮะ เอ๊ะเห็นปลาแวบๆด้วย แล้วก็ด้านหน้าของเราเป็นประตูทางเข้า The Wall แห่ง Fallout 4 นะคุณผู้ชม
Rost said never go in places like this.
อลอยบอกว่ารอสบอกว่าอย่าเข้ามาใน
But I have to find a way out.
สถานที่แบบนี้นะครับ แต่ฉันจะต้องหาทางออกไป จริงๆจะเรียกว่าอลอยหรือว่าเอลอยก็ได้นะฮะ ซึ่งเหมือนกับว่าเขาจะออกเสียงเป็นเอลอยมากกว่านะ ถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แหมดูเหมือนจะเป็นห้องทดลองนะคุณผู้ชมดูจากรอบๆเนี่ย โอเค เราไปกันต่อนะครับ ห้องนี้ก็ยังเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีก้อนหินมาเกาะเป็นหินปูนเยอะแยะไปหมดนะครับ ตรงนี้ตันนะ ฝั่งด้านหน้าน่าจะ ดูออกไปอีกฝั่งได้มีต้นไม้อยู่แล้วก็มีแท่นอะไรไม่รู้ตรงกลางเนี่ยครับ โอเค เราไปอีกห้องกันครับ มีประตูทางขึ้นบันไดทางขึ้นนะฮะ เอ๊ะ ทางออกอยู่ไหนเอ่ย อุ๊ย เสียงค้างคาว ค่อยๆไปนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียง เหมือนหินถล่มนะฮะ
There's something up ahead.
ต้องมีอะไรบางอย่างด้านหน้าแน่ โอ้โห มีหินตกลงมาด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นถ้ำค้างคาวไปแล้วมั้งเนี่ยที่เนี่ย
What's that?
นั่นมันอะไรกัน มีแสงส่องมา
Person.
อ๋อ เป็นศพคุณผู้ชมครับ มีศพอยู่หนึ่งศพนะฮะ โอ้ พอดี เลยนะครับ
There's something shiny there.
มีอะไรส่องแสงมาจากศพนี้ด้วย นั่นไงครับ เป็นอุปกรณ์บลูทูธนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชมอย่าเชื่อมากนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยฮะ แต่ต้องเป็นเทคโนโลยีในยุคก่อนนะฮะ แน่นอนครับ หลายปีมาแล้วแต่ว่าดูยังส่องแสงได้อยู่เลยครับ ดูดิ
Oh.
น่าจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
Lights.
แสงสว่าง
Everywhere.
เต็มไปหมด
How does it do this?
เป็นแสงสีม่วงด้วยนะครับ มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็ผมต้องกด R3 นะครับ เพื่อเข้าสู่โหมด สำรวจแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกโหมดอะไรนะ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเห็นภาพเก่าๆ ที่อาจจะเป็นอดีตของที่นี่นะครับ ผ่านทางเครื่องจักรบลูทูธอันนี้นี่เองครับ โอเค ทุกครั้ง ที่กดเราจะเดินช้าลงนะฮะ
A metal door. Closed.
แล้วก็ด้านหน้า ของเราเป็นประตูเหล็กที่ปิดเอา
Maybe this device I found can help.
ไว้นะครับ เอลอยบอกว่าอุปกรณ์ที่เราเพิ่งได้มาอาจจะช่วยเราเปิดประตูนี้ได้นะครับ มีข้อความขึ้นมา ด้วย นะครับ
How do I get it open?
ก็ดูเหมือนจะมีเส้นสายคล้ายๆกับ
More lights.
มันจะเชื่อมโยงไปยังอีกอุปกรณ์หนึ่งเนี่ยฮะ ใช่หรือเปล่า
A shape. It's connected to the door somehow.
รูปร่าง มันเชื่อมกับประตูตรงนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เอาเลยครับ งานงอกฮะ เจอหนูด้วย โอเค ผมว่า ผมน่าจะต้องไปห้องนู้นแหละครับคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเราไปกันฮะ มี guideline ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราวิ่งไปทางนั้นนะครับ ตรงนี้มันมีไอคอนขึ้นมาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะ โอ้ยต้องเรียนรู้สักนิดนึงนะครับ วิดีโอหลังๆน่าจะเร็วกว่านี้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวว่าเราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมเองก็เพิ่งเล่นรอบนี้รอบแรกเลยนะฮะ ไม่ได้เข้ามาเล่นก่อนด้วยนะฮะ อาจจะติดขัดบ้างนะครับ โอเค อันนี้มีข้อความขึ้นมาว่าให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าตามเข็มนาฬิกานะฮะ ผมก็ลองดูครับ ลองหมุนดูฮะ แล้วก็ได้ด้วย ได้เฉยเลย
Changed color.
สีเปลี่ยนแล้วเป็นสีเขียว โอเค แล้วยังไงเอ่ย เราน่าจะต้องกลับไปทางเดิมครับ แต่เดี๋ยวผมสำรวจดูก่อนนะ ว่าตรงนี้มีไอเทมอะไรให้เรากดใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับ เอาละ เราไปดีกว่าฮะ ไม่น่าจะมีอะไร กลับมาที่เดิม เดี๋ยวเราก็น่าจะเปิดประตูได้แล้วครับ แต่มันน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเวลาก็ผ่านไปหลายปีเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเลขเราไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ
The door changed color too.
แต่ เครื่องจักรนี้เรายังใช้ได้อยู่เลยฮะ ประตูก็เปลี่ยนสีตามที่เราหมุนกลไกเมื่อตะกี้นะครับ เนี่ยอลอย
It did it.
เหมือนรู้งานเว้ย ฉันทำสำเร็จแล้วนะฮะ มา ตรงนี้มีไอคอนขึ้นมาด้วยนะครับ หมายความว่าไงเอ่ย ต้องจับตรงไหนนะครับ ยังไงวะเนี่ย ชักงงแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เราไปตามสัญญาณดีกว่าครับ ไปทำ guideline ก็ตอนนี้ภารกิจเปลี่ยนเป็น Find a way out นะครับ หาทางออกครับ โอ้ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น จากที่เราเข้ามาค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ น่าจะเป็นสถานีวิจัยอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮะ
What's that?
นั่นมันอะไรกัน มีอีกศพหนึ่งหรือเปล่าใช่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เราไปสำรวจกันนะฮะ
It's got a device, like the one I found.
คนคนนี้ก็มี device ที่เราเพิ่งได้มาเหมือนกันเนี่ย แล้วผมต้องทำยังไงกับมันวะเนี่ย เดี๋ยวลอง น่าจะใช้วิธีการสำรวจ นี่ไงครับ ได้แล้ว
Think I want it this way?
เป็น Happy Birthday Isaac นะครับ
It's the best I can do. He's right behind you.
อ๋อ โอเค
Hi!
น่าจะเป็นข้อความที่ผู้ชายคนนี้ส่งถึงลูกชายของ
<laughs> Happy birthday, Isaac.
เขานะครับ
Daddy sure does love his little big man.
ซึ่งลูกชายของเขาก็มีชื่อว่าไอแซคนะครับ
Look, Daddy can't be there with you and Mom, but
อ๋อ เขา บอกว่าเขาไม่สามารถไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของลูกชาย
we can still have a party, right? <laughs> Sure we can.
แล้วก็กับภรรยาของเขาได้นะครับ ก็เลยส่งข้อความนี้เป็นภาพโฮโลแกรมมาให้ฮะ
Show me. Show me again.
I can do.
แล้วก็อลอยบอกว่าให้แสดงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ
He's right behind you. Hi! <laughs> Happy birthday, Isaac.
และดูเหมือนว่า
Daddy sure does love his little big man.
สิ่ง นี้เป็นสิ่งที่เธอขาดนั่นเองก็คือความ
Look,
รักของพ่อ
Daddy can't be there with you and Mom, but we can still have a party, right?
แม่นะครับ ดูจากสายตาเราใช่เลยคุณผู้ชมครับ
<laughs> Sure we can.
Happy birthday, Isaac.
Happy birthday Isaac
Daddy sure does love his little big man.
โอเคนะครับประมาณนี้ ก็เริ่มที่จะเห็นเค้าโครงคร่าวๆแล้วนะครับ แหมค่อยๆขยี้ปมในวัยเด็กของเอลอยมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยฮะ ตรงนี้มีประตูนะครับเราจะต้องแทรกตัวเข้าไปฮะ มาโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้กดใช้งาน เครื่องมือนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะมีการแสดงภาพ การทำงานของโรงงานที่นี่ขึ้นมาตลอดทางเลยนะครับที่เป็นสีชมพูนะครับ
Why did they die here?
พวกเขาตายที่นี่ได้ ยังไง
What happened to them?
มันเกิดอะไรขึ้นน่าสนใจมากนะครับประเด็นนี้ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ครับ มาดูอีกหนึ่งศพนะครับ แหมมีการแข็งตัวของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ เอ ลล่าพอน
And maybe that's all I need, you know?
เทสนะครับ บางทีสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ฉันต้องการ
That moment the door opened and you
การได้เห็นเธอเมื่อ เปิดประตูเห็นเธอยืน
standing there
อยู่ตรงนั้น
wearing that red shirt weave dress
สวมชุดแบบนั้น แล้ว ก็ส่งยิ้มมา
and the way you smiled. I had to look away or you were gonna see it.
ฉันจะต้องเบือนหน้าไป หรือว่าเธอกำลังมองมาที่นี่
On my face, what had just
บนใบหน้าของฉัน
blossomed inside me, you know.
มันเต็มไปด้วยความปลื้มใจ
It was just an instant, but I
ฉันรู้แล้ว
knew we'd be here forever.
ว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปน่าจะเป็นคำพูดโดยคร่าวๆที่การกล่าวถึง คนรักของเธอแล้วก็ต้องเสียชีวิตไปด้วยกันหรือเปล่านะผมเดาประมาณนี้นะครับ โอเคไปกันต่อฮะ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะสำรวจ ศพที่จะเจอรอบๆนี้นะครับอันนี้มีอีกศพหนึ่งนะ มาดูกันครับว่าจะมีข้อความอะไรบอกเราอีกบ้างนะครับ แจ็คสันฟรายนะครับ ศพนี้เนี่ย
And pray for us sinners, now and at the hour of our death.
สวด อ้อนวอนให้กับบาปของเรา
I mean, death.
ในช่วงเวลาที่เราต้อง
Sorry,
ชดใช้
it's been a while.
มันคงต้องใช้เวลาสักพักฉัน
Oh, these meds Johnny gave us are really something.
เสียใจในสิ่งที่เกิด ขึ้น ชานาให้บางสิ่งกับเราโอเคแล้วล่ะ
Okay, from the top, kids.
จากสิ่งที่ดีที่สุดเด็กๆ
Hail Mary, full of grace.
และโอบกอดร่วมกันไว้ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้แปลทุกตัวแต่ว่า แต่ละศพนั้นได้แสดงถึงช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขานะครับ คนคนนี้ก็ได้พูดถึงความเชื่อแล้วก็สวดมนต์ให้กับบาปที่พวกเขาต้องเจอนะฮะ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแหมอยากรู้มากครับตอนนี้ แต่ผมว่าคงจะเป็นช่วงกลางๆถึงท้ายๆแน่เลยฮะแล้วก็ตรงนี้มีอีกศพหนึ่งนะครับของคอนเนอร์เชสสันนะครับบอกว่า
Seriously?
เอาจริงดิ
Record our thoughts for Posterity?
คุณจะบันทึกในความคิด
Great idea, Director Evans.
แห่งความสำเร็จนั่นเหรอ มันเป็นความคิดที่ยอด
Like I haven't done enough for posterity already.
เยี่ยม ท่านผู้นำอีแวนแต่ ว่าฉัน
Like I wouldn't be here like this if not for posterity.
พอแล้วกับความสำเร็จ ฉันไม่อยากจะเป็นแบบนี้ เพียงเพื่อความ สำเร็จแค่นั้น
I'm done with posterity. Posterity can go.
พอกันทีสำหรับความสำเร็จ ช่างมันเถอะ คนนี้ดูจะสิ้นหวังกับความพยายามบางอย่างนะฮะ เกี่ยวกับการทดลองที่นี่แน่ๆคุณผู้ชมฮะ โอเค เราก็ไปกันต่อนะครับ หาทางออกต่อไปฮะ ตรงนี้สำรวจก็ว่างเปล่าครับ ผมก็พยายามหาศพสำรวจนะ ดูเหมือนว่าจะมีทางให้ไปอยู่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตรงนี้ อ่ะ ไม่ได้ครับ ก็ยังฮะ ยังฮะ ตรงนั้นครับ มีอะไรอยู่ เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนไอเทมบางอย่างนะครับ ของ Connor Chaisson เหมือนกันนะครับ
Well, Happy New Year, dear diary.
บอ กว่า สวัสดีปีใหม่ ไดอารี่ของฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเมื่อ
Can you believe we actually celebrated last night?
คืนเราฉลองปีใหม่ กัน
Well, we did.
เราทำกันจนได้
Kind of. Director Evans invited everyone to gather in the community room.
หัวหน้าอี แวนเชิญทุกคนมาที่ห้อง สังสรรค์ ไม่รู้เลยว่าเธอเอาหมวกแบบนั้น
Don't know where she got the party hats.
มาจากไหน
That was a ghoulish touch.
มันดูน่ากลัวเป็นบ้า เลย
So there we sit watching the clock tick down to midnight, and I'm thinking,
ฉันนั่ง อยู่ตรงนั้นแล้ว ก็พยายามดูนาฬิกาให้ถึงเที่ยงคืน
am I the only one who gets the symbolism of this?
แล้วก็กำลังคิดไปด้วย ว่าฉันเป็นคนเดียวหรือ เปล่าที่รู้เรื่องที่เกิด
It might have been worth it if Skylar had gotten drunk again, but
ขึ้น มันอาจจะดีถ้าสกายล่าดื่มเยอะ อีกครั้งแต่ว่า
I seem to be a mistake she doesn't want to repeat.
ฉันอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเธอไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาสู่ทางเดิมนะครับ ผมจะไปต่อนะ เอลอย เอลอยเธอ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
He found me. Rost found me.
เขาเจอฉันจนได้ เราเจอฉันจนได้
Down here.
ข้างล่างนี่
I'm coming.
ฉันกำลังไป
I'm coming.
กำลังไปแล้ว แล้วก็ทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงนี้ครับ
Oh, Mother be praised.
แด่พรของพระมาตุลา
Come, girl, take my hand.
มาเถอะเด็กน้อย จับมือฉันไว้
You don't belong down there. Come!
เธอไม่ควรจะอยู่ด้านล่าง ขึ้นมาเถอะ
Such places are forbidden, Aloy.
ที่นี่เป็นที่ต้องห้ามนะเอ
I fell in.
ลอย
They are of the metal world.
ฉันตกลงไป ที่นั่นคือสถานที่ของ Metal World
What is that on your face?
นั่นมันอะไรกัน ที่หน้าของเธอ
Nothing.
ไม่มีอะไรหรอกหน้า
Did you find it down there?
เธอเจอมันข้างล่างงั้นเหรอ ไม่ใช่ซะหน่อย
Give it to me.
เอามาให้ฉันดูหน่อยสิ
No.
Aloy,
ไม่ให้ เอ ลอย
such things are dangerous.
สิ่งนี้มันอันตรายนะ
No!
ไม่ให้ มีงอนครับ มีงอน
Well,
เอาเถอะ
if you're gonna go sneaking away from home,
ถ้าเธอจะ หลบหนีออกจากบ้านอีกแล้ว
you'll need to know how to survive in the wild.
ก็ เธอควรจะเรียนรู้วิธี เอาตัวรอดในป่า
Come, Aloy.
มาเถอะเอลอย
Home now.
กลับบ้าน กัน
Starting tomorrow,
พรุ่งนี้
you will learn to hunt.
เราจะเรียนรู้การล่ากัน
All these shapes.
รูปทรงเหล่า นี้
What do they mean?
มันหมายความว่าไงกันแน่
Take your bow.
รับธนูนี่ไป
Bow?
โบงั้นเหรอ
And enough muttering to that plaything.
เลิกเล่นกับไอ้ ของชิ้นนั้นได้
We descend to the valley now.
แล้ว
Follow.
เราต้องไปยังหุบเขาตามมาเถอะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับ episode นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะว่าผมลองสำรวจตัวเองก็พบว่าถ้าทำวิดีโอที่นานเกิน30นาทีเนี่ยมันค่อนข้างดูดพลังไปพอสมควรฮะเอาละครับเอาเป็นว่า Channel The Moof จะลงวิดีโอให้ถี่แล้วก็ลงบ่อยๆนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ยาวมากเน้นว่าเล็กสั้นขยันซอยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะเอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ